สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้เจ๊กุ้งจะมาแนะนำวิธีเก็บกล้วยหอมให้อยู่ได้นานๆเลยนะคะ มีสองวิธีให้เลือกเลยค่ะ วันนี้มาสองวิธีนะคะ หลังจากที่เจ๊กุ้งซื้อกล้วยมาเป็นหวีนะคะนำมาแยกออกมาเป็นลูกๆตามภาพเลยค่ะ พยายามให้เหลือตรงขั้วไว้นะคะ ให้มากที่สุดเลยค่ะ ขั้วกล้วยหอมนี่แหละค่ะ ถ้าตรงไหนดำและช้ำให้ตัดออกนะคะ เรามาเริ่มวิธีที่หนึ่งกันเลยค่ะ นำกล้วยหอมที่สุกได้ที่แล้วนะคะ มาห่อด้วยกระดาษให้มิดเลยค่ะ ห่อให้มิดเลยนะคะ อย่าให้มีส่วนไหนโผล่มานะคะ โดยเฉพาะตรงปลายเขาล่ะค่ะ เน้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เตรียมถุงพลาสติกไว้ได้เลยค่ะ นำใส่ลงไปในถุงพลาสติกนะคะ สังเกตดูนะคะ ตรงปลายเขานะคะ ต้องห่อให้มิดเลยนะคะ อย่าให้โผล่ออกมาเป็นอันขาดเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้ล่ะค่ะ ตรงขั้วเขานะคะ ต้องเก็บให้มิดเลยค่ะ แล้วก็นำไปใส่ในถุงพลาสติกที่เตรียมไว้นะคะ จากนั้นจากนั้นนะคะ นำหนังยางมารัดให้แน่นเลยค่ะ ไม่ต้องให้อากาศเข้านะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ และนำหนังยางนะคะ มารัดให้แน่นเลยค่ะ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะ ที่สำคัญก็คือรัดหนังยางให้แน่นเลยนะคะ อย่าให้อากาศเข้าเป็นอันขาดเลยค่ะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ จะเป็นการยืดอายุเวลาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ วิธีนี้นะคะ จะทำให้เราสามารถเก็บกล้วยหอมไว้ทานได้นานๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมวิธีที่สองกันนะคะ วิธีที่สองนะคะ ให้หาแผ่นฟิล์มเลยค่ะ ฟิล์มถนอมอาหารนี่แหละค่ะ พันให้แน่นๆที่สำคัญคือตรงจุกเขานะคะ เจ๊กุ้งเน้นที่ตรงจุกเขานะ ตรงจุกเขานี่แหละค่ะ ต้องรัดให้แน่นที่สุดเลยล่ะค่ะ นำกรรไกรมาตัดออกเลยค่ะ แล้วก็พันให้แน่นเลยนะคะ อย่าให้อากาศเข้าเลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตรงจุกเขาค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยคือตรงจุกเขานะคะ ต้องพันให้แน่นที่สุดเลยล่ะค่ะ อย่าให้อากาศเข้าเป็นอันขาดนะคะ จากนั้นจากนั้นนะคะ นำกล้วยหอมของเรานี่แหละค่ะ ไปแช่ในตู้เย็นนะคะ เพียงแค่นี้แหละค่ะ เราสามารถเก็บกล้วยหอมเป็นเวลานานๆได้เลยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ